สนับสนุนรายการโดยร้านอาจารย์คมภควัตธรรมชาติพระเครื่อง ร้านอาจารย์คมภควัตธรรมชาติพระเครื่อง ให้บริการตรวจสอบพระเครื่องพระบูชา โดยใช้หลักการตรวจทางวิทยาศาสตร์ ตรวจส่องขยายพระเนื้อในมวลสารองค์พระ จนเป็นกระแสโด่งดังถึงผู้สะสมนิยมพระเครื่องทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ร้านธรรมชาติพระเครื่องตั้งอยู่ที่ตึกแดง หลังตลาดอตกสวนจตุจักรชั้น 2 โซนเอสนใจสอบถามหรือปรึกษาที่หมายเลขโทรศัพท์ 0934236999 หรือ 0982705564 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางโปรงจัดพิธีบำเพ็ญกุศลสวดอภิธรรมศพคุณพ่อทวีสมใจ ซึ่งถึงแก่กรรมอย่างสงบด้วยโรคชราเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2567 สิริอายุ 98 ปี 8 เดือน ที่วัดบางโปรงตำบลบางโปรงอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ครอบครัวสมใจนำโดยนายเชาสมใจ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางโปรงได้ประกอบพิธีสวดอภิธรรมศพคุณพ่อทวีสมใจได้ถึงแก่กรรมอย่างสงบด้วยโรคชราเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2567 สิริอายุ 89 ปี 8 เดือน โดยทางเจ้าภาพกำหนดการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลคุณพ่อทวีสมใจไว้จำนวน 6 คืน เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ 19 สิงหาคม 2567 วันเสาร์ที่ 24 สิงหาคม 2567 เวลา 18:30 น.ณ ศาลาเปรมทรัพย์วัดบางโปรงและวันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคม 2567 เวลา 7 นาฬิกาทางเจ้าภาพจะประกอบพิธีทำบุญถวายภัตตาหารเช้าและมาติกาบังสกุลเวลา 15 นาฬิกาพระสงฆ์แสดงธรรมเทศนาหนึ่งกันและเวลา 17 นาฬิกาประกอบพิธีประชุมเพลิงณ เมรุวัดบางโปรงจึงขอเรียนเชิญผู้ที่รู้จักคุ้นเคยกับทางคุณพ่อทวีสมใจและครอบครัวสมใจเข้าร่วมพิธีตามวันเวลาดังกล่าวโดยบรรยากาศพิธีสวดอภิธรรมศพคุณพ่อทวีสมใจของคืนที่ 2 มีบริษัทไพบูลย์อุตสาหกรรมการพิมพ์เป็นเจ้าภาพโดยมีนายวัฒนาเจริญกิจนายอำเภอเมืองสมุทรปราการเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยคุณสายรุ้งพร้อมไทยสงฆ์ผู้จัดการบริษัทไพบูลย์อุตสาหกรรมการพิมพ์จุดธูปเทียนบูชาพระธรรมและคุณอภิรดีแตงโสภากำนันตำบลบางฉลงจุดเครื่องทองน้อยหน้าศพพระสงฆ์4รูปจากวัดบางโปรงสวดพระอภิธรรมโดยมีคุณสายรุ้งพร้อมไทยสงฆ์คุณสายโรจน์เผ่าพันธ์คุณโชติกามานิตยกุลและคุณวารินจงเจริญร่วมทอดผ้าบางสกุลถวายจตุปัจจัยไทยธรรมพระสงฆ์ให้ศีลกรวดน้ำรับพรโดยมีหัวหน้าส่วนราชการพ่อค้าประชาชนชาวตำบลบางโปรงและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียงสำหรับพิธีสวดอภิธรรมศพคุณพ่อทวีสมใจในวันที่ 21 สิงหาคม 2567 นายกวิทมสมใจนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางด้วนเป็นเจ้าภาพวันที่ 22 สิงหาคม 2567 องค์การบริหารส่วนตำบลบางโปรงและโรงเรียนวัดบางโปรงเป็นเจ้าภาพและวันที่ 23 สิงหาคม 2567 นายสุนทรปานแสงทองอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สมาชิกสภาอบจ.สมุทรปราการและกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าร่วมเป็นเจ้าภาพ
อสมยวิโมโตโกปธัมโมอโกปธัมโมละมาเทนาติอามันตายโยสัจจิกาโตอลังสังฆอิเตนะสังฆอิตังสัทธัมมาสัพเพ กุศลโมเลนะเอกโมสมิงสมเยภาโสโหติอเวเท
ครับเชิญแล้วเชิญท่านที่โชฟาที่กลับนะครับ
นิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรม
เอวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย